สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ แห่ส่องเลขธูปหางประทัด จ๊ะนงผณี สร้างท้าวเวสสุวรรณถวายวัด สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทย แม้งานจะเยอะแค่ไหน แต่เธอก็ชอบทำบุญอยู่เสมอๆ และยังแบ่งเวลามาทำบุญอยู่บ่อยๆ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จ๊ะนงผณีก็ได้สร้างท้าวเวสสุวรรณถวายวัดบ้านเพชรจังหวัดอ่างทอง โดยจ๊ะและครอบครัวได้ถวายท้าวเวสสุวรรณสูง หกจุดสาม เมตร ซึ่งเจ้าอาวาสได้จัดพิธีบวงสรวงเบิกเนตร โดยมีชาวบ้านเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก โดยพระอธิการโรจนศักดิ์เจ้าอาวาสได้ขึ้นกระเช้ารถเครนยกขึ้นสูง เพื่อไปเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ โดยสาวจ๊ะก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พร้อมแคปชั่นระบุว่าเอาบุญมาฝากนะคะ จะสร้างท้าวเวสสุวรรณถวายวัดบ้านเพชร อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง บรรยากาศพิธีเบิกเนตร ใครเห็นโพสต์นี้ขอพรปู่กันได้เลยนะ ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างเข้ามาร่วมกันอนุโมทนาสาธุกับการทำบุญครั้งนี้ ซึ่งคอหวยต่างก็ขอซูม สองเลขธูป เลขหางประทัด โดยเลขหางประทัดคือเลข หกสามหนึ่ง เจ็ดห้า เลขธูป สามสองห้า ส่วนเลขรถเครนเป็นเลข สองห้าหนึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ